เกิดอะไรขึ้น ดูคุณแม่ คุณแม่รออีกแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะน้อง คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ที่ตึกบีดีมา คุณแม่จะกลับแล้ว งั้นไม่กลับแล้ว โอเคขอแสดงความยินดีกับน้องด้วย อะไรนะ เอาสรุป กลับเอายังกลับอยู่ขอโทษน้องไอ้น้ำต้องขอโทษจริงๆคุณแม่ต้องการกลับแล้วนะ เขาอยากอยู่เอาแล้วไงเป็นเรื่องครอบครัวด้วย ไอเราก็เป็นคนที่สาม ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่ง ยังไงดีฮะน้องอยากอยู่ครับคุณแม่ผมเป็นสื่อกลางให้แล้วกัน นะฮะ
พี่มาร์ทให้เขาไปโทรหาแม่ก่อนเราบอกเขาว่าแบบเราไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวให้น้องไปคุยกับแม่กันดีกว่า โอเคได้ น้องต้องกลับน้อง
ไม่
อ๋อ
อยู่รออยู่
แป๊บนึง แป๊บนึงไม่พอดี
เอาแป๊บนึง
คุณแม่มาตามแล้วน้องไม่ยอมออก
อ๋อแป๊บนึง
แล้วทำไมเหงื่อออกอ่ะ เราเล่นนะครับ วันนี้แบบ มากันแบบเยอะมากเลยดีใจมากเลยครับ สวัสดีด้านบนด้วยนะครับสวัสดีด้านบน สวัสดีข้างหลังนะครับผม สวัสดี ทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับ
ขึ้นมาตรงนี้สิ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ อะไรนะ สบายมากครับผม สบายมาก ครับก็ ไม่ค่อยได้มาแบบ คุยกัน อย่างนี้เท่าไหร่นะครับมีใครดูคอนเสิร์ต
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
โอ้ มีใครไม่ได้ไปไหมครับ อ๋อโอเค คอนเสิร์ต สนุกไหมครับ ขอบคุณมากครับ มีอะไรไม่ดีก็ ข้ามไปนะ มาตั้งแต่กี่โมงครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับ เมื่อวาน มาทำอะไรมาเดินไอเกียเหรอ อะไรนะ โอเคก็ <laughs> มีใครแบบ อยากพูดคุยมี คำถามอะไรไหมครับ อะไรนะฮะ กำลังดูอยู่ครับไม่มีใครให้มานะครับผม เราเล่น ก็เดี๋ยวถ้ากลับมาได้ก็จะกลับมานะครับทุกครั้งนะครับ ได้ครับได้ครับ วันนี้ก็ดีใจหายนิดนึงเนี่ยแบบ เดี๋ยว คงไม่เจอทุกคนนะครับ แต่ก็ดีใจมากที่ทุกคน มาเยอะขนาดนี้นะครับ ดีใจมากดีใจมากครับ มีคนก็ถือไมค์อยู่ก็ถามทำไมลูกค้าไม่บอกไป มีใคร อยากถามไหมครับ พี่สาวคนนี้ พี่สาวแฟนพันธุ์แท้ ถามอะไรดีถามอะไรดีวะ รักษาเสียงยกมือก่อน
วันเกิดปีนี้จะมีคนไปหาที่อังกฤษหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาดู ใครมาผมก็ต้อนรับทุกคนนะครับผม ฮะ ใครมาก็มาครับผม อะไรนะ อยากให้มาทุกคนอยู่แล้ว อะไรนะฮะ เอาค่าตั๋วเหรอเดี๋ยวค่อยเจอแล้วกันนะ เราเล่นครับ ก็ อะไรนะฮะ เขาไม่ไปเหรอเศร้านิดหน่อย เศร้านิดหน่อยครับ แต่ว่าไปไม่นานไปแป๊บเดียวก็กลับมานะครับ กลับมาทันหนังออนนะครับ อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ หมอนเน่าเหรอครับ เดี๋ยวมันพังมันต้องแพ็คไป อะไรนะฮะ เสียงหนักๆนิดกันไหมครับเสียงหนักนิดนึง โอเค ก็ ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างครับฝั่งนี้
ไม่ยอมเดินยืนแต่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างครับฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามนั้นเลยครับมา สงสัยไม่ลงมั้ง
อะไรนะ ฮะ อ๋อได้ครับได้ครับ อะไรนะฮะ ได้ครับได้ครับจะพยายาม ผมพยายาม ก็ จริงๆก็ ใจหายจริงๆนะเนี่ยแบบจะไปแล้วครับ ก็วันนี้ยังไม่ทันร้องเลยยังเลย ยังวันนี้ก็ วันสุดท้ายที่จะได้มาบอกทุกคนนะครับว่า เดี๋ยวจะกลับมาแบบแป๊บเดียวไม่ทันรู้ตัวก็กลับมาแล้วครับ อะไรนะฮะ2 วิเหรอครับ ยังไงนะฮะ โอเค เราไปทักทายข้างหลังทักทายข้างหลัง สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ แต่ว่าช่วงที่ไม่อยู่ก็จะมีเพลงปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ
ไปแกล้งเขาตรงนู้นอีก
เผื่อถ้ามีเพลงก็จะได้แบบเหมือน ไลฟ์บ้างอะไรเงี้ยเผื่อจะได้คุยกับ รายการนั้นรายการนี้บ้างนะครับเผื่อจะได้
น้องไปอยู่ปลายทางหมอบแทบไม่ทันเลย
ที่คอนเนคกับทุกๆคนไว้นะครับ อะไรนะฮะ ก็เป็นเพลงใหม่ครับผมเพลงที่จะปล่อยก็จะเป็นเพลงใหม่ เสร็จแล้ว ถ่าย MV แล้วด้วย ปล่อยได้เลยพรุ่งนี้ แต่ไม่ปล่อย เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับ เร็ว ไม่มาก อะไรนะฮะเดี๋ยวให้ทั้งเพลงเลย เพราะมาก เยี่ยมมาก spoil สุดๆโอเค
พี่การถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
โอ้ เย้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอเค เนาะ ก็ อะไรนะฮะ กลับมาทุกวัน ได้ยังไงได้ เราถ่ายรูปกันสักหนึ่งรูปดีไหมครับ
ถ่าย
อะไรนะครับขอไมค์ให้พี่การหน่อยได้ไหมครับ
ถ่ายรูปกับอันนี้ก่อนลูก
ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ใช่
ขอตากล้องหน่อย ตากล้องอยู่ไหน มีตากล้องไหมเนี่ย พี่การมีตากล้องไหม
แล้วใครถ่าย
เขาถ่าย
อ๋อโอเค
ฟรีเริ่มถ่ายไหมถ่ายนะ
ทำท่าน่ารักหน่อย
เซลฟี่ไปด้วยไหมพี่การ
ยิ้มยิ้มหน่อยนะครับข้างบนด้วยนะครับข้างข้างหลังด้วยนะครับ โอเค มองกล้องมองกล้องนะครับ โอเคโอเคโอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอาถ่ายแล้วยังนับไม่เสร็จเลย มองกล้องเลยนะครับหนึ่งสอง วิดีโอวิดีโอโอ้ ฝากส่งให้ที่ค่ายด้วยนะฮะ เอาเลย มีคนเดียวครับผม ขอบคุณครับ เอาถ่ายมาฝั่งนี้ด้วยนะครับมาถ่ายฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยนะครับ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  ลูกๆด้วย แต่อันนี้เป็นวิดีโอนะครับผม โบกไม้โบกมือหน่อย ครับก็ กำลังจะไปแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่มาในวันนี้แล้วก็รวมถึงสำหรับ ทุกๆการ support ตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเป็นเพลงหรือว่าเป็นการแสดงหรือเป็นอะไรต่างๆทุกๆอย่างเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่ ที่ support กันมาตลอดนะครับยังไงก็ ขอบคุณที่ support การตัดสินใจไปเรียนต่อด้วยนะครับยังไงก็ ยังไม่ได้เลิกนะครับยังไม่ได้เลิกนะครับ ยังสนุกแล้วก็ยังมีความสุขแล้วก็ได้รับ แรงกำลังใจจากทุกคนอยู่ทุกวันนะครับก็ เดี๋ยวจะระหว่างทางถ้าทำอะไรได้ก็จะทำไปแล้วก็กลับมาก็ เร่งเครื่องเต็ม steam เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ พีพียังอยู่นะครับ ฝากทุกคนไปให้กำลังใจพีพีเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันแบบไม่นาน ไม่นานจริงๆครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็จะกลับแล้วนะครับวันนี้ วันสุดท้ายก่อนไปนะครับก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะเป็นวันแรก แป๊บเดียว ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากทุกคนอย่าลืม มีอะไรหรือเปล่าครับ ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะครับแล้วก็อย่าลืม ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะได้เจอหน้ากันบ่อยๆในทางใดทางหนึ่งนะครับ ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะ